สวัสดีครับ แฟนๆ กีฬา แฟนๆ วอลเลย์บอล วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2566 บ่าย 2 วันนี้มีลีกเกาหลีใต้ครับ มีลีกเกาหลีใต้แข่งด้วย วันนี้ทีมสาวไทยแข่งในลีกเกาหลีใต้ วันนี้โมเม ไฮพาส ธนัชชา สุขสด พบกับ IBK พรพรรณ พรพรรณ เกิดปราชญ์ อย่าลืมนะครับ 14 นาฬิกา เป็นกำลังใจให้ทั้งสองสาว พรพรรณพบโมเม ธนัชชา กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ ลิงก์ดูวอลเลย์บอลใต้คลิปนี้ครับ 14 นาฬิกา แล้วพบกันตามเวลาครับผม